พิธีเปิดป่าเบิกไพร การที่เราจะเข้าไปในป่าแต่ละครั้งอะค่ะ ต้องมีการประกอบพิธีกรรมบอกกล่าว หรือที่เขาเรียกกันว่าพิธีเปิดป่าเบิกไพร เพราะเขาเชื่อกันว่าป่านั้นมีอาถรรพ์บังตา ซึ่งถ้าไปทำการลบหลู่ก็อาจจะทำให้มีความอันตรายได้ถึงชีวิตเลยนะคะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งค่ะ คุณตาคนหนึ่งเนี่ยได้หลงหายเข้าไปในป่า หาหลายวันหายังไงก็ไม่เจอ ชาวบ้านเลยได้ไปนิมนต์พระมาทำพิธีเปิดป่า เพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ ขอให้ปล่อยตัวลุงออกมา แล้วหลังจากนั้นพระท่านก็ได้ปักธูปลงบนดิน ธูปยังไม่ทันจะหมดดอกเลยค่ะ จู่ๆก็มีคนพบลุงคนนั้นนั่งอยู่ในกระท่อมค่ะ ลุงแกบอกว่าตนเนี่ยอยู่ที่กระท่อมเนี้ยมาตลอดเลย แต่ไม่สามารถลุกไปไหนมาไหนได้อะค่ะ แถมลุงก็ยังได้ยินเสียงคนที่เดินมาหาลุงด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมา แต่ว่าลุงเรียกไม่ได้ค่ะ เรื่องแบบเนี้ยไม่เจอกับตัวก็คงไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ อ่ะ แล้วพิธีเปิดป่าเบิกไพรมันต้องทำยังไง ก็ตามนี้เลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องจุดธูปทั้งหมด เก้า ดอก พร้อมกับอธิษฐานขอเจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขา แล้วก็กลั้นใจเอามีดเนี่ยทิ่มลงดินแล้วก็พลิกดินขึ้นมาทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ พร้อมกับพลิกใบไม้ทั้งสดแล้วก็แห้งที่ตกอยู่รอบๆบริเวณนั้นน่ะ พลิกหงายขึ้นมาให้หมดเลย เพียงเท่านี้ก็เดินป่าได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ และเมื่อเราจะกลับออกมาก็ต้องทำพิธีด้วยนะคะ นั่นก็คือพิธีปิดป่าค่ะ โดยเราก็ต้องเอาดินที่เราพลิกขึ้นมาอ่ะ คว่ำกลับลงไป รวมทั้งใบไม้ที่เราจับหงายมาด้วยเนี่ยก็พลิกปิดเอาไว้อย่างเดิมค่ะ และถ้าเราเดินออกจากป่าอีกทางนึงอ่ะต้องทำยังไง ก็แค่นี้เลยค่ะ แค่ยกมือไหว้บอกกล่าวแล้วก็ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะนายพรานเขาก็บอกมาว่าเวลาหยุดพักรับประทานอาหารเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เราแบ่งอาหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ใส่ใบไม้หรือว่าอะไรที่สามารถใส่ได้ตรงนั้นน่ะ เพื่อเป็นการถวายต่อเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ รวมทั้งบรรดาผีป่าทั้งหลายด้วย ก็เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนะคะ ตามประสาผู้มาเยือนป่าเนาะ ฉะนั้นถ้าใครจะเข้าป่าก็อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้เอาไว้นะคะ น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแหละ